กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SulkorSD นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมไปเที่ยวนะฮะเราจะล่องเจ็ตสกีนะครับจากหาดอ่าวมะนาวนะฮะไปที่หาดบลาแวนะครับหาดบลาแวเนี่ยเป็นหาดที่สวยงามมาก แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนี่เยอะมากนะครับทริปของเราเนี่ยเราจะเดินทางเรืออยู่สองลำนะฮะที่จะเดินทางจากอ่าวมะนาวไปที่หาดบลาแวตากใบนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยเราก็ต้องเช็คน้ำมันก่อนนะฮะว่ามีน้ำมันหรือเปล่า
ก่อนที่จะเล่นทุกครั้งก็ต้องใส่ น้ำมันก่อนนะ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ไหนบลาเวครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วก็เดี๋ยวดูว่าคลื่นมันจะแรงเปล่าตอนนี้ พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับเราจะมีมุมโดรนให้ดูด้วยนะถ้าสมมติว่าแบบมันถ่ายได้นะโอเคเดี๋ยว ขึ้นเรือไปเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังออกไป ตากใบนะครับจากอ่าวมะนาวไปตากใบนะตอนนี้ อันนี้คือ เขื่อนนรานะครับ เขื่อนนราเรากำลังผ่านเขื่อนนะตอนนี้ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ ปากอ่าว ทะเลนราแล้วนะครับ นะฮะนราทัศน์นะตอนนี้กำลังจะออกปากอ่าวนะครับ จะสังเกตได้ว่าคลื่นไม่ค่อยมีนะครับ คลื่นไม่ค่อยมีวันนี้ นี่จะเป็นอ่าวมะนาวนะครับ อันนั้นลำเล็กนะฮะอาจจะแบบมีฝนหน่อยๆนะฮะตอนนี้ก็เริ่มออกจาก ปากอ่าวแล้วนะฮะคลื่นก็อาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าปากอ่าวปกติอยู่แล้วแต่ว่าพอเราเรา ออก ในทะเลเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่านี้นะ ปากอ่าวมันแรงเป็นเรื่องปกติครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าวมะนาวแล้วนะครับ อันนี้คือเขาอ่าวมะนาวแล้วแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น โอ้โหโอ้โห คลื่นวันนี้นะครับเป็น จากที่ดูแรกๆเมื่อกี้มันมีความเร็วอยู่ที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วของลมนะพอเวลาออกเรือตอนนี้ก็อยู่ที่สิบแล้วนะฮะจากศูนย์กลายเป็นสิบนะแต่ว่าไม่เกินสิบเนี่ยถ้าสมมติว่า ใครจะมาล่องเรืออะไรพวกเนี้ยไม่เกินสิบเนี่ยมันจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคลื่นไม่ได้แรงแต่ถ้าสมมติว่าเลยสิบเนี่ยไม่แนะนำที่จะออกมานะว่าคลื่นมันแรงมาก
นิดเดียวแล้ว
จะถึงแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง เอาเหรอช้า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 จะถึงแล้ว เอ้ยนี่จะถึงแล้ว เหนื่อยเปล่าสสบายป่ะ
สลับไหม สลับไหม
เด็กเด็กกูขับ
เดี๋ยวจะขึ้น
เอาบอกมามาเดี๋ยวจะถ่ายป่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราสลับเรือนะทุกคน อันนี้นะเราแลกมาขับลำเล็กนะฮะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วเป้าหมายเราอยู่ที่หาดบลาแวเป็นหาดที่แบบมี มีคนมาเล่นเยอะมากเลยทุกคน ดูลำดูลำ ลำนี้อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นลำเล็กไม่เหมือนกับลำเมื่อกี้ลำเมื่อกี้คือแบบลำโคตรสุดของรุ่นเจ็ตสกีจะบอกว่ามันมันดีมากดีมาก ดูดูดู เราต้องแบบขับตามหลังนะ จะบอกว่าลำนี้มันจะแบบเปลืองไอ้เปลืองน้ำมันมากแล้วก็ ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องเครื่องด้วยแบบจะประมาณว่ามัน ไม่ติดไม่ติดน้ำมันเท่าไหร่ไม่ติดน้ำมันเท่าไหร่ ใส่น่ารักชิวๆนะฮะลำนี้ ดูซาฟังจากเสียงเครื่องเนี่ยอาจจะแบบ น้ำมันน้ำมันไม่ค่อยกินนะ ไม่รู้ว่าที่หาดบลาเววันนี้คนจะเยอะเปล่าแต่ว่าจากที่มีผู้ใหญ่บอกมาเมื่อกี้โทรมาเมื่อกี้จะบอกว่าคนเยอะนะวันนี้แล้วก็เอ้ยไม่ใช่คนเยอะดิจะบอกว่าคลื่นไม่ค่อยมี โอ้น้ำมันไม่ค่อยดีแล้วทุกคน ตอนนี้เพื่อนทิ้งแล้วนะ พวกมันทิ้งทุกคน โอ้คอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์ด่าเข้ามาเลยเขามันทิ้งว่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะที่บลาแวร์ทุกคนที่บลาแวร์เขาเรียกว่าแบบหาดบลาแวร์เป็นหาดที่แบบ สวยกว่า อะไรนะแบบมีเกาะมีอะไรเดี๋ยวผมจะ ไปถึงแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะยังไงตอนนี้นะครับเรากำลังจะถึงที่หาดบลาแวร์นะครับ เห็นจากไกลๆมี คนที่นี่เล่นเจ็ตสกีเพราะว่าตรงนี้มันปล่อยเช่าใช่ปะตอนนี้ก็เห็นไปไปตาแล้วนะครับว่า ถึงที่นี่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปเข้าไปด้านในนะมาดูว่าหาดบลาเวมีอะไรหรือเปล่านะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ขับจาก อ่าวมะนาวมาตากใบนะครับก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ไทวันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นของไทวันแล้วแหละทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังจะถึงแล้วนะเห็นมีคนเล่นอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะว่ามันมีอะไรให้เราน่าดูนะครับแล้วก็ คันลำของเพื่อนเนี่ยตอนนี้ก็นู่นอยู่ใกล้จะถึงแล้วเรือของผมเนี่ยเพราะว่าของผมมันมีปัญหาทางเครื่องนิดหน่อยนะก็กำลังจะตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าหาดลาแวมันมีอะไรหรือเปล่านะทุกคนไปครับแล้วก็มันเห็นว่ามีของกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ อาจจะจอดเรือตรงนั้นแล้วก็ละหมาดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ค่อยขับกลับนะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะโน่นโน่น ปลายปลายเน่ะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าจากสายตาเห็นนะแต่ว่า ผมกล้องผมไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่าตอนนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนหมู่บ้านนะเป็นทางเข้าหาดนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหาดนู้นสีแดงๆก็น่าจะเห็นแบบมีอะไรหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังขับไปนะ เห็นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงแล้วนะมันจะเป็นแอ่งนะเขาทำเป็นแอ่งแล้วก็ดูดิ คนเยอะนะคนเยอะมากๆเลยอ่ะ คนเยอะมากๆเลยอ่ะ ก็นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้นะ ในส่วนของ หาดบลาแวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจอดแล้วก็ลงไปละหมาดอะไรนิดหน่อยนะ ปุลาเจมูดอนะเห็นแบบหลายๆคนเขามาถ่ายรูปกันทุกคน ปุลาเจมูดอปุลาเจมูดอนะ อันนี้น่าจะแบบฝั่งนี้แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เปล่า นี่ไงปุลาเจมูดอ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดบลาเวนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หาดปุลาเจมูดอนะ ก็ดูดิมีแบบกางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปจอดหาของกินอะไรนะหิวแล้วตอนนี้ ยังไม่ละหมาดเลยนะ อัสรีครับตอนนี้ก็กำลังจะ เข้าห้าโมงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปจอดแล้วก็หาอะไรกินนะ ตอนนี้นะครับได้ขึ้นมายังบนฝั่งแล้วฮะสภาพ
ห้ากิโล ดมเหรอ่ะ
มันต้องแบบน้อยกว่าสิบใช่ไหมถึงแบบจะได้ลงเล่นได้ เป็นไงบ้างแบบเออ
ผมว่ามันก็แรงเหมือนกันนะเว้ยขึ้น
อ่ะเหรอ
อืม
สภาพทำไมไม่เปียกเลยอ่ะ
เปียกเลยนะ
เออ ไม่เปียกเลย
อืม
จาก
คนเยอะมากนะ
เออจาก
นึกว่าไม่ใช่นาเหมือนไม่เหมือนนราธิวาสลองดูฮะ
จริงไหมที่เขาบอกว่าแบบเป็นเหมือนอ่าพัทยา
พัทยา ใช่ใช่ใช่ผมดูลองหันไปดูฮะ
ก็ เออ
มี banana boat มีเจ็ตสกีมีอะไรให้เช่าแบบเพียบพร้อม ทุกอย่าง
แต่ อาจจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวเราแบบ
อืม
บินดูให้ดูเดี๋ยว เขาสวยอะแบบ เป็นพัทยาเล็กๆนี่เองนะมีแบบ มีเจ็ตสกีไม่ใช่แบบลำเดียวนะแบบเป็นสี่ห้าลำแล้วก็มีแบบ banana ลาก banana boat แล้วก็แบบคนคนก็เยอะ คนมาเรื่อยๆเลยอะแบบเยอะมาก นี่ขนาดแบบประมาณจะเข้าห้าโมงแล้วนะแบบมีคนมาตลอดเลยเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านค้า ร้านค้า โคตรใหญ่เลยล่ะ มาแล้วนะบ๊ายบาย ตอนนี้เรามาเข้ายัง อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้แบบเข้ามายัง อ่าหาดนราธิวาสแล้วนะจะกลับไปเก็บแล้วก็ตอนไปประมาณสิบ สี่สิบห้านาทีขากลับใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราโต้คลื่นมาทุกคนตอนนี้ก็ กำลังจะผ่านเขื่อนแล้วนะ ตอนนี้เวลาหกโมง ยี่สิบนาทีอีกสิบนาทีจะครบหนึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าเราออกจากโน่นมาประมาณห้าโมง ยี่สามสิบแล้วก็ถึงนี่หกโมงสามสิบก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะนะครับ จาก หาดบลาแว มานรานะครับอ่าวมะนาว ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงตอนไปสี่สิบห้าตอนกลับหนึ่งชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เราก็ลุ้นนะว่าน้ำมันจะหมดหรือเปล่าตอนนี้น้ำมันไม่มีแล้ว แดงตึ๊ดเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเป็นไงดูนะครับ อีกลำนู้นอยู่ไกลๆแล้ว เออเต้นเต้นรอบที่สี่แล้ว โอเคเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะ